ทุกคนคะ วันนี้มาซื้อข้าวขาหมูนะคะ นี่มีแต่ขาใหญ่ๆโอ้ดูน่าทานมากๆ แล้วก็สีสันก็สวยนะคะ ดูเขากำลังต้มอยู่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะในตลาดสดมหาสารคามนะคะ ข้างๆตลาดเลยค่ะ มันจะเป็นโรงอาหารเนาะตรงนี้นะคะ ค่ะ มีพิเศษนะคะ ก็ราคา สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะ สั่งได้ค่ะ นี่อ๋อดูเขาต้มหม้อเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้มนานไหมคะแม่คะ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะคะทุกคน จนนุ่มนิ่มนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาสีสันแบบนี้ นี่
ราดน้ำไปเลยนะคะ
น้ำเหรอคะ อ่า แยกดีไหม แยกดีกว่ามั้ง ไปไกล เดี๋ยวมันจะอืด สงกรานต์ไม่ปิดเลยเนาะ ดีจังเลย
หลังสงกรานต์นั่นแหละค่ะ
หลังสงกรานต์โอ้ ดี ขาเบ้อเร่อเลยนะคะทุกคน แล้วมีขายข้าวมันไก่ด้วยนะคะ เอาข้าวมันไก่หนึ่ง หนึ่งกล่องก็ได้ค่ะ ไปทานดูอร่อยไหม ถ้าอร่อยมาซื้ออีก นี่คุณผู้ชมนี่ นี่กำลังปั่น ปั่นน้ำจิ้มนะคะเนี่ยค่ะ กำลังปั่นน้ำจิ้มเลย ทุกคน นี่เป็นโรงอาหารนะคะ ข้างตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ ใครแวะมาช้อปปิ้งนะคะ นอกจากร้านนี้แล้วก็มีร้านอื่นๆอีก อาจจะขายอาหารต่างกันเนาะ แต่ร้านนี้ ขายของที่เราชอบ ข้าวขาหมู ขายใหญ่ๆนี่ค่ะทุกคน โอ้ น่าอร่อย น่าอร่อย ขอบคุณนะคะที่รับชม น้ำซุป
ซุปสองถุงพอไหมคะ
ค่ะ น่าจะพอ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังค่ะ คุณผู้ชม อืม